สวัสดีค่ะ อานุ้ยชุติประภานะคะ วันนี้นะคะอานุ้ยว่างๆอานุ้ยก็เอ่อเก็บคำถามมีคนถามคำถามอานุ้ยมามากมายนะคะ เกี่ยวกับการทำออนไลน์ ว่าอานุ้ยเนี่ย ดูแล้วมีผลลัพธ์มีลูกค้ามีอะไรขายได้ของได้นะคะ แต่คำถามเขาเยอะนะคะ ขายได้จริงไหมมีคนโทรมาจริงหรือเปล่า แล้วขายของอะไรโอ้ยเขาถามเยอะนะคะ วันนี้ก็เลยจะตอบคำถามทีเดียวเลยนะคะ เผื่อคนที่มีคำถามเดียวกัน ได้ฟังแล้วก็จะเผื่อเป็นประโยชน์กันบ้างนะคะ ก่อนอื่นอนุ้ยก็จะต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าอนุ้ยเนี่ยเป็นคนที่โลเทคที่สุดนะคะ เป็นคนที่ไม่มี Gmail ไม่เคยเล่น Facebook ไอ จี ไม่รู้จักนะคะ เล่น ไลน์ กับโทรศัพท์เท่านั้นเมื่อก่อนนี้หน้านี้ แล้วก็บอกตัวเองว่ามันไม่เหมาะ คือเราเนี่ยไม่เหมาะกับงานออนไลน์หรอกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเราทำได้ คนเขาก็เลยสงสัยนะคะ ว่ามันทำได้จริงไหมนะคะ แต่อีกข้อหนึ่งที่อนุ้ยบอกไว้ก่อนว่าอนุ้ยไม่ชอบขายของ อยู่ๆมานั่งขายของขายยังไงอะขายกับคนรู้จักเขาก็หาว่าไปตื้อไปง้อไปขอ ไม่ชอบขายแล้วเบื่อนะคะ แล้วขายของกำไรถ้าเราหยุดขายคือจบ จะขายไปเพื่ออะไรนะคะทำอย่างอื่นดีกว่าไหมนะคะ ก็ไม่ต้องไปนั่งขายของให้คนอื่นเขาประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ที่อนุ้ยทำเพราะที่นี่มีระบบ เราทำออนไลน์ หาลูกค้าค้นหาคนที่อยากทำอย่างเรา แล้วเราก็ส่งเข้าระบบนะคะ ที่บริษัทนี้มีระบบรองรับ คุณอยากจะเติบโตแค่ไหน เอ่อ เราไม่ต้องไปสอนเอง อันนี้คือง่ายสุด เราไม่ต้อง เราไม่ได้เป็นคนตั้งบริษัท เพราะงั้นเขาจะสอนให้เราว่าจะโตขึ้นไปจนถึงมีรายได้เป็นสิบล้านอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นมันได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะ ออฟไลน์ก็ได้นะคะ แล้วยังได้ในระบบได้ถึงสองเด้งสามเด้ง คุณขายของออนไลน์คุณได้เงิน คุณขายออกของออฟไลน์คุณได้กำไร แต่มีรายได้ที่บริษัทให้อีกหกข้อเจ็ดข้อดีไหมคะแบบนี้ และยังเป็นทีมเวิร์กไม่ใช่ก้มหน้าก้มตา upline ก็ขายของ downline ก็ขายของที่นี่ขายของกันทั้งบริษัท อันนี้ไม่ชอบนะคะ ทีนี้เอามาดูกันว่าเรามาตอบคำถามอะไรที่เขาถามกันเขาบอกว่า เห็นนุ้ยทำแบบออนไลน์นะคะชวนคนได้จริงหรือเปล่า นะคะในอันนี้อนุ้ยก็อยากจะบอกว่าชวนได้สิคะนะคะการชวนคนก็อย่างที่บอกว่าเรามีคนโทรเข้ามาจะซื้อสินค้าเราเราก็ค้นหาคนเราจะบอกเขาว่าอยากทำอย่างเราไหมถ้าอยากทำต้องมาทำยังไงเข้าระบบแบบไหนเพราะฉะนั้นเราจะค้นหาคนจากออนไลน์แล้วส่งเข้าระบบ เอส แอล เอ นะคะง่ายไหมคะง่ายมากๆวันวันหนึ่งมีคนโทรมาจริงหรือเปล่านะคะอนุ้ยก็พยายามบอกนะคะคนโทรเข้ามานี่จริงเลยวันละ สามสี่ สายอนุ้ยต้องคอยตอบนี่นี่อัดเทปวิดีโอนะคะต้องหยุดชะงักไปสามรอบแล้วเพราะว่าลูกค้าโทรเข้ามาถามเรื่องสินค้าโน่นนี่เขาอาจจะมาถามเรื่องราคาก็อาจจะมาถามเรื่องสุขภาพว่าเขามีอันนี้จะกินอะไรหรือกินอันนี้แล้วมันยังไงราคาเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไป แล้วเราจะปิดได้เราก็มีวิธีการของเรามีคอร์สอื่นนะคะอันนี้คือคอร์สออนไลน์ทำเงินบนมือถือที่เรากำลังจะพูดกันนี่นะคะนี่เมื่อมีคนมาอยากจากเฟซก็มีจากไลน์ก็มีมีหมดเลยนะคะแล้วคุณเอาสินค้าอะไรมาขายอ้าวอนุ้ยก็เลือกสินค้าที่ติดกระแสสิคะสินค้าบริษัทมีเป็น สี่ห้าสิบ ตัวแต่เราต้องเลือกเทรนด์นะคะหรือแนวโน้มการตลาดว่าเอ่อทิศทางของความต้องการของลูกค้าคืออะไรแต่ถ้าถามอนุ้ยอนุ้ยถนัด อาหารเสริมเกี่ยวกับสุขภาพค่ะนะคะในตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเอ่อขายของออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วมันยากหรือเปล่าโอ้มันก็ไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอนุ้ยไม่เคยมี Facebook ไม่เคยมีเอ่ออะไรทั้งสิ้นแต่ทำไมอนุ้ยทำได้เพราะฉะนั้นถ้าอนุ้ยทำได้คนทั้งโลกทำได้อะค่ะนะคะบอกไว้เลย โค้ชมาเจอโค้ชคนนี้แหละค่ะซึ่งใจเย็นสอนผู้สูงอายุอย่างเราอย่างเราเพราะอนุ้ยมีทีมงานเพื่อนๆอีกเยอะมากเลยตอนนี้สนใจว่าเฮ้ยทำไมเองเปลี่ยนไปนะคะก็เลยเข้ามาเรียนกันแล้วเขาทำเก่งกว่าอนุ้ยอีกนะก็เลยจนได้มาเรียนกับโค้ชที่เข้าใจเนี่ยแหละค่ะเรียนกันจับมือสอนเลย มีคนมาซื้อจริงหรือเปล่าโอ้กำไรเอาพูดถึงกำไรดีกว่าเออยังไม่ได้เลยสี่ร้อย บางวันอนุ้ยได้กำไร สามสี่พัน บาทบางวันนะคะก็คือลูกค้าซื้อเยอะหลายคนหลายเจ้าแต่อย่างน้อยคือสี่ถึงพันหนึ่งเนี่ย สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน อนุ้ยต้องได้อยู่แล้วนะคะถ้าเฉลี่ยนะคะ เอ่อค่าเรียนแพงไหมโอ้ที่นี่เขาสอนฟรีค่ะนะคะแต่หลายๆคนไปเรียนเสียเงินกันเนาะเอ่อกันมาแล้วมีหลายคนบอกว่าโค้ชหรือครูผู้สอนก็จะกักวิชาแล้วไม่เห็นทำได้ไม่เห็นขายของได้เลยก็สุดท้ายก็ท้อแล้วก็เลิกไปนะคะแต่ ของเรามีแต่ได้เงินนะคะแล้วถ้าลงโฆษณาจะขายได้จริงไหมนะคะจริงๆแล้วการลงโฆษณาเนี่ยเดี๋ยวเราต้องคุยกันยาวนะคะการลงโฆษณาเนี่ยเสียเงินเนี่ยทำได้ไม่ยากหรอกนะคะโค้ชบอกแต่ถ้าไม่เสียเงินดีกว่าไหมนะคะแล้วการลงโฆษณาไม่ได้การันตีว่าคุณจะขายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะคะมันก็ต้องเอ่อ ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งแต่ทำไมคุณจะต้องไปเพิ่มต้นทุนของคุณล่ะถ้าคุณเสียวันหนึ่งสามร้อยห้าร้อยหนึ่งร้อยอะไรก็ตามมีต้นทุนแหละนะคะแต่อันนี้เราอยู่เฉยๆไม่มีใครสั่งเราก็ไม่เดือดร้อนเนาะนะคะในอันนี้ เขาบอกว่าเอ่อ เอ่อหลายๆคนเขาถามอะไรอีกนะเดี๋ยวอนุ้ยดูแป๊บหนึ่งนะ ก็อยู่ตรงเนี้ยอะไรขายดีนะคะก็บอกแล้วอนุ้ยถนัดพวกแนวสุขภาพนะคะจริงๆแล้วเคล็ดลับง่ายๆของอนุ้ยนะคะหรือที่โค้ชบอก ก็คืออย่ามัวลีลีรอรอตัดสินใจเลยค่ะนะคะลงมือทำทันทีและต่อเนื่อง เดี๋ยวผลลัพธ์มาเองอันนี้การันตีนะคะว่าเราสามารถทำออนไลน์ในคอร์สนะคะออนไลน์ที่ทีมงานเราสอนหรือเอามือถือที่เราซื้อมาเนี่ยทำเงินบนมือถือกันนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็คำถามอันนี้ก็คงจะครอบเนาะว่าขายดีไหมขายอะไรทำยากไหมอะไรต่างๆอนุ้ยตอบแล้วเนาะถ้าเกิดใครสงสัยหรือต้องการ มีอะไรเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาถามอนุ้ยได้นะคะจากเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะยินดีค่ะ